โอ้ขอโทษครับ Um, let me make it up to you. How about I'll buy you a dinner tonight?
พูดไทยได้ค่ะ
อ่างั้น ดีเลยครับ คืนนี้ไปด้วยกันนะ เดี๋ยวคืนนี้พวกผมเลี้ยงเองครับ
ใช่ครับ ร้านอยู่แถวนี้นะครับ
เอาไงครับ เอ๊ะไปดีไหมนะ
เอ๊ะเมื่อไหร่จะมาวะ กูรอนานแล้วเนี่ย โทรไปด่าแม่งได้ปะ
ไอ้ไทม์มึงทำไก่กูตื่นหมดแล้วเนี่ย
อ้ายแล้วมึงจะหงุดหงิดอะไรนักหนาวะฮะ มึงยังไม่หายโกรธไอเลนเหรอ
ไม่ได้โกรธ
อ้าย
ดูมัน สันโดษสัตว์